นั่งดีนั่งขาขวาทับขาซ้ายที่มันยังยืดตัวขึ้น แปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีบักอันนี้นั่งก้มกูชู้อยู่เนี่ย ซุ่มมหนึ่งนี่ทำเป็นอยากอายนะกูเสียเอากล้องผมมาเปิดให้เขาเบิ่งอยู่ ซุ่มผู้ยาวผู้ยิ่งกับพ่อประกันได้ ผักใดเนี่ย บักพายามพระยามหลวงพ่อนั่นแหงจังเด้อนั่นน่ะแต่ละมือแต่ละเว้นเขาว่ามึนเป็นมึนเดี๋ยวเนี่ย มันไปได้ยามหลวงพ่อพอมันละสิกบ่อนขึ้นของบัตรบ่จักเดี๋ยวเนี่ยกูว่า มึงไปได้มาได้แสงไปขอมาบัดนี้มันพอมึงสิกบ่อันเอาของบัตรไปขึ้น มีแต่ผู้จังๆอยู่น้ำกัน คัดพื้นฐานมันบ่ได้เรียนรู้บ่ฮู้เรื่องมหนึ่งเรียนบ่ฮู้เรื่อง เรื่องง่ายๆครูสอนแล้วบ่ฮู้เรื่องขึ้นมสองก็สะสมไปก็บ่ฮู้เรื่องเติมขึ้นไปเด้ เพราะแม่นสิฮู้เรื่องไปตลอดเด้ สิมาฮู้เรื่องเอาตอนมหกอย่างเดียวบ่แม่นเด้มันต้องฮู้เรื่องไปแต่มหนึ่งพี่เด้ ขึ้นมสองมาก็ฮู้เรื่องที่ใหม่เข้าไปครับบ่ซั่นก็ทับถมไปเรื่อยไปเรื่อยนะ ตั้งแต่มหนึ่งก็บ่มีพื้นฐานมาก็ขึ้นมสองมาก็เอาเรื่องใหม่มาทับทับเข้าไป ขึ้นมสามก็ทับไปเรื่อยยังว่าติดศูนย์ลาดฟ้าติดฟีดผู้ใดก็ได้ เบิ่งบักอัน เจษฎาที่มันติดศูนย์จนว่าใหญ่โรงเรียนไปบ่ได้อยู่นั่น คิดว่ามันสิไปฮู้อยู่มใด ฮู้มสี่พุ่นติมันบ่ฮู้เด้แฮงตื้มไปเรื่อยเด้บัดนี้ บวกเลขก็บ่ได้ภาษีให้ไปคูณเลขบ่ได้เด้บัดนี้ตื้มเข้าไปอีก กอไก่กอกาบ่ได้สิไป ผสมสระเสียงสั่นเสียงเงาเสียง สูงเสียงต่ำอยู่หั่นก็บ่ได้อีกยากเข้าไปอีกอืม บ่ได้ว่าแต่ผู้หญิงผู้ชายเลย แล้วผู้ใดมันมาบิดรถอยู่เดี๋ยวนี้ บิดอ้างซื่อๆตัวสั่น อ้างให้ผู้สาวแนมนำเบิ่งซุ่มใดมาผู้บ่าวสูบมาบ่ลาบ่ซั่นอาจสิพาไปหาสูบมาบ้านนั้นบ้านนี้ตัว เป็นจังซั่นตัวเดียวเนี่ย ฮอดผู้เฒ่าก็สูบมาเฒ่าสิตายก็บ่ฮู้จักความในซุมื้อนี่ ติดมาติดหยังไป สูบมาอืม ซื้อมาสอบละสองร้อยคันสิให้เงินลูกมาโรงเรียนนั่น ห้าบาทสิบบาทก็ยังยากคันซื้อมาสูบนั่นบ่อึด ซุมื้อนี่เขายังลดราคาเม็ดละยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาท พ่อค้ามาผมสิไปเรียกร้องขอเงินเยียวยาค่ามาแล้วตัวซุมื้อนี่มันถูกหลาย เป็นสวรรค์ของพวกสูบเลยไปได้ไป พวกสมองหมาปัญญาควายนี่ก็สูบเข้าไปที่บ่ได้คิดหยังคิดแต่เรื่องซั่วๆเท่านั้นตัวบัดนี่สูบมากเข้าไปเป็นสมองหมาบัดปัญญาควายคือมันบ่มีปัญญาคิด อันนี้ก็น้อมเข้ามาใส่เบิ่งเจ้าของมันแม่นบ่เนาะสมองหมาปัญญาควายนี่ว่าซั่น ถูกหมากินความคิดนี่แหละเขาเจ้าว่าคาถาหมากินความคิดสูบเข้าไปหมากินความคิดเบิด <laughs> บ่มีหยังบัดนี้ คาถาหมากินความคิดลืมหน้าลืมหลังบ่ฮู้จักดีบ่ฮู้จักชั่วซั่นตัว แยกแยะบ่ออกก็เลย เป็นคาถาหมากินความคิดไป เบิ่งเข้าไปเบิ่ง ทางนอกแล้วก็มาเบิ่งทางในเจ้าของแนวใดมันสิพิเศษแนวใดมันสิวิโสแนวใดมันสิดีแนวใดมันสิเจริญ เบิ่ง หมู่ทั้งข้างนั่นล่ะหยอกกันเล่นกันมีแต่บักติดศูนย์พุ่นละอันห้าตัวสิบตัวซุ่มมหนึ่งมาใหม่บ่ทันได้ฮู้จักนึกฮู้แน่ละบ่เริ่มติดแน่ละบ่ ภาคฤดูร้อนนี่จับไปบวชให้เบิดผู้ใดติดศูนย์ แก้ศูนย์สิบห้ามื้อว่าซั่นผู้ใดสิบวชสมัครไว้ยี่สิบคนว่าซั่นสิแก้จักวีซ่ามันครูอนุญาตให้แก้จักวีซ่า ซุ่มผู้หญิงก็มาเป็นแม่ชีเฮ็ดกับข้าวให้กิน ดีเป็นดีบัดนี้ บ่ให้ใช้โทรศัพท์สิบห้ามื้อกูย้านตายอยู่ว่ะ แง่นไปแล้วผู้ใดก็ได้ เอาบ่ ซุ่มผู้หญิงนี่ที่มันสิจังแม่นบ่ผู้เอาที่มันสิฮู้ว่าไปแก้ศูนย์อยู่วัด <laughs> โอ้ยกูจักอายคนเดียวสิว่า มันต้อง ใส่ไปหลายๆอย่าง เรียนรู้ทั้งวิชาการเรียนรู้ทั้งทักษะชีวิตมันโมจักทักษะชีวิตโมจักการเสียสละการท่านการขยันหมั่นเพียรเท่านั้นแนวนี้ตัวการตั้งใจการมีสมาธิ เสริมเข้าไปตัวซุมมันบ่มีสมาธิก็ไปเสริมให้ ซุมใดหัวดีหัวรวยก็ ไปหาตัวพ่อตัวเมียมาได้ก็อีกแนวหนึ่งซุมอัน ตัวบ่ได้ก็อีกแนวหนึ่งตัว แต่ผลสุดท้ายก็คือกันนั่นล่ะติดศูนย์คือกัน นี่เอามา เบิ่งมาพิจารณาผลผลของการกระทำเจ้าของ บ่เป็นผลของการกระทำผู้อื่นเนี่ยผลของการบ่ตั้งใจเรียนผลของการบ่สนใจเรียนผลของการ เรียนหลายกว่าซั่นตัวนี่ล่ะเบิ่งผลมันแทนที่สิไปได้ดีกว่านี้แนวนั้นสิได้ดีกว่านี้แนวนี้สิได้ดีกว่านี้ก็บ่ได้ เช้าใส่บักแก้พอได้กำขี้หมามาว่ามันทองคำลอยมาแบบมันก้อนขี้ลอยมากำเอา นี่ก็เบิ่งเอานี่ล่ะมันแนวมัน พิจารณาบ่ดีแยกแยะบ่ดี แนวใดมันสิ แยกแยะหูจักคิดหูจักพิจารณาลองคิดเทียบเคียงไปเรื่อยๆตัวเฮ็ดให้มัน เป็นผลขึ้นมาแต่ละมื้อแต่ละเว้นน่ะนะแยกแยะปัญญาใส่ปัญญาอย่าไปใส่ปัญญาเฮ็ดให้เป็นผู้รู้ กิเลสเฮ็ดให้เป็นผู้หลงตัวธรรมะเฮ็ดให้เป็นผู้รู้สร้างให้เป็นผู้รู้เฮ็ดให้เป็นผู้รู้ กิเลสเฮ็ดให้เป็นผู้โง่เป็นผู้หลงเออโง่ลุ่มลุ่มหลงงมง่ายไปซั่นตัวซุมื้อนี้สังคมมันงมง่ายหลายมันนั่นมันนี่หลาย เป็นบทเรียนอย่างดีเป็นการเรียนอย่างดีเอาเข้ามาสอนเจ้าของเบิ่งกิจกรรมเบิ่งนั่นนั่นนี่ ข่าวสื่อข่าวมันส่งเข้ามาส่งเข้ามา ผู้ใดสิได้เรียนรู้อีหยังผู้ใดสิเข้าถึงอีหยังกันเอามาแชร์กันมาแลกเปลี่ยนกันแต่ตัวมันบ่ดีตัวจังซี่เห็นตั้งใจบังดูตั้งฐานความดีบังเป็นหยังเฮ็ดใดจังสิตั้งฐานความดีเจ้าของได้ศูนย์ความดีโรงเรียน sisaengtham ไปเฮ็ดมึงเนี่ยติผู้ใดเฮ็ดดีอีหยังผู้ใดสร้างสรรค์อีหยังบ่ต้องอยากอายดอกเฮ็ดดีอยากอายเฮ็ดชั่วนั่นน่ะแนวเป็นแต่อยากอาย แนวเฮ็ดดีบ่ต้องอยากอาย ให้อยากอายแนวเฮ็ดชั่วตัว ตั้งแต่บักแน่มันก็ได้ลูกมาอยู่นี่เนี่ยจนใหญ่เนี่ยที่ลูกบักแน่ก็ได้จนได้มาเข้ามหนึ่งน่ะติ ลูกบักแน่ก็เข้ามหนึ่ง <laughs> ลูกนั่นบักนี่เออ เบิ่งไปบ้าไปแนวใดสิมันสิ ดีเขาดีขึ้นเอามาสอนเจ้าของเอามาน้อมมาใส่เอิ้นว่าการเรียนรู้ตลอดชีวิตอีหลีนะก็คือหลักธรรมนี่แหละหลักธรรมะหลักการทักษะวิชาชีพทักษะการอยู่ร่วมกันในสังคมเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตวิชาการเอามาเทียบเคียงมองหันมองนี้เขาเจ้าเฮ็ดจังใดเขาเฮ็ดมาจังใดแต่ว่าเจ้าของก็มีวิชาของเจ้าของขึ้นมา น้อมธรรมะเข้ามาเป็นตัวตั้งตัวเอาศีลธรรมเข้ามาเป็นตัวตั้งแนวใดมันสิผิดศีลเขาก็บ่เฮ็ดละเว้ย สิพะเลาะลอยไปขาไปตีกันมองหันมองนี่ก็บ่คือก็บ่เฮ็ด ศีลก็มีข้อห้ามมีนั่นมีนี่ ธรรมเป็นข้อควรปฏิบัติตามให้หลายศีลเป็นข้อห้ามให้ละ ธรรมเป็นข้อปฏิบัติเบิ่งเอาตัว คันมันอยู่จังซี่ตลอดได้โอ้ยมันมันสิดีคักหลายผู้ใดก็ได้ ไตรสิกขาก็สิอยู่นี่ล่ะโรงเรียนไตรสิกขาก็สิอยู่น้ำศูนย์นี่ล่ะอยู่น้ำนักเรียนทั้งหลายนี่ล่ะบ่ได้ไปอยู่บนอื่นบนไกล ความเจริญทั้งหลายก็สิอยู่นี่ล่ะบ่ได้ไปถ่าให้ผู้นั้นผู้นี้มาสร้างความเจริญให้ดอกเฮาเจริญของเฮาเอาเองเอ่อผู้เฮ็ดเองประพฤติเองปฏิบัติเองก็ย่อมได้รับความเจริญเองได้รับความดีเอง ผู้ใดกินกับผู้นั้นอิ่มน่ะบุญบุญนี่บ่ให้ไผปันสร้างไผเฮ็ดก็จังได้ อีหยังเพิ่นว่าน่ะลืมเลยล่ะอืมเอาเมื่อนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลาก็จึงขอยุติไว้เพียงแค่นี้ขอความสุขความเจริญจะมีแก่พี่แก่น้องลูกหลานทั้งหลายทุกตัวหน้ากันเถิด